แรงงัดเจีย
นี่ เฮารอท่า สามสี่ วันคนเวียดบ่มาเอา กราบสบายดีเบิร์ดสู่คู่สู่คนทุกใจทุกมุมที่นะฮักทุกท่าน วันนี้ครอบครัวเฮาก็จะ ขายมันที่เฮา ลกสำเร็จแล้วเนาะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายเลยที่เฮาได้ขายมันเนาะ เพราะว่ามันเฮาปลูกปีนี้ก็บ่หลายปานใดเนาะ สุดก้อนเฮาก็ได้ขายเทื่อนึงแล้วเนาะ แต่มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายเฮาขายแล้วก็มาเบิ่ง อันผลงานที่เฮาเฮ็ดมันเฉพาะปีนี้เนาะเฮาขายได้สองเทื่อกับเทื่อนี้ แล้วก็สิสรุปเลยในคลิปนี้แหละเนาะถ้าว่าเฮาได้ขายเนาะ ว่าเฮาจะได้เงินรวมทั้งหมดเท่าใดเนาะ มีแต่ทุกคนติดตามไปเบิ่งนำกันแบบยาวๆเลยเนาะ บริเวณนี้นี่เฮาได้ปลูกมันไทยเรียบร้อย แต่ยังบ่แล้ว รอท่าวันที่เฮาปลูกอีก เพราะว่าช่วงนี้นี่ บ่ถึกวันที่เฮาปลูกแบบว่า หัวมันนี่ใหญ่ดกขึ้น เพราะว่าอยู่บ้านเฮานี่ปกติเวลาเฮาปลูกพืชผักต่างๆต้องเลือกวันเอาเนาะ เฮาจะแบกอันกระสอบมัน จาก สวนเฮา ไปไว้อยู่แคมทาง บ่อนที่เฮาไว้ ในคลิปก่อนๆเนาะ ถ้าว่าบุคคลใดได้เบิ่งในคลิปก่อนก็น่าจะรู้ดีเนาะ บ่อนที่เฮาแบกเอาไว้ แต่เฮากังวลที่สุดนี่ย่านว่าคนเวียดบ่มาเนาะก็มีคนในบ้านเฮาเนาะเขาโทรมาว่า ให้เวียดมารับเอามันเนาะ เพราะว่ามันนี่หลายแล้ว แต่เฮาก็บ่แน่ใจย่านว่าคนเวียดเขาบ่มาเนาะ ปวกมันขึ้น บอนเฮาไว้มัน ทุกคนสังเกตเบิ่งนี่นี่นี่ ปวกมันกัด กระสอบบางๆนี่มันกัดฉีกไว้เนาะนี่
Là
ไปเลย โอ้รู้สึกปวดแห้ง เพราะว่า แขวก็ยังบ่ทันดีปานใด สองคืนนี่ขึ้นไข้ส่วงเจ็บแขวแห้ง แต่เดี๋ยวนี้แค่แน่น้อยนึงแล้ว แต่ก็จำเป็นต้องได้แบกกระสอบ มันเพราะว่าเราจะขาย ถ้าว่าเราพักนี่ก็บ่มีคนเฮ็ดเวียกอีก พ่อแม่ก็เฮ็ดเวียกบ่ได้แล้ว
Sudah irlah.
อ่ะสัตว์ กระสิบรีจกฉัน จังดุจังกะขนนี่ Bukan anh sẽ làm chạm ta gặp đợi thế nào?
สายที่เฮาแบกนี่มันสั้นโพดเนาะ
Orang par.
ก็ มันเจ็ดยังไง
Ba
เรา
ดู
ดากดาก
น่าอุย ดังดีเด
ไม่ได้จก ก่อน เดี๋ยวหยุด
Orang ngat.
เหลือกระสอบสุดท้าย ถือว่าสำเร็จเนาะ เอาคนกระสอบมัน จำนวนทั้งหมดนี้ เขานับใน สุดก่อนหันสิบเก้ากระสอบ สาวกระสอบกับกระสอบที่บ่เต็ม เราจะมางออกหัวอันนี้ เพราะว่าเราจะป้อนลง จากหน้าผาที่สูงลงใส่ แคมทาง
เหล่าถึงยังให้เจ้า
Thì ông
อืม
โอเคได้แล้วสำนี้เพียงแต่ว่าเราป้อนกระสอบอันมันได้ เขาจะเกาะใส่กระสอบแบบนี้เนาะ เพราะว่ากระสอบหนึ่งเขาโยนลงบางทีเนี่ยมันแตกเนาะ ก็เลยบ่กล้าโยนอีกเขาจะปล่อยใส่เสือกคือแบบ เขาเฮ็ดใน มือก่อนเนาะ โอ้ มัดอีก เอาเงี้ยว
อืม
มัดช่วยมัดให้น้องหน่อย
เฮ้ย
เออมัดไว้ฮะมันหลุดเสือกฮะ
เฮ้ยเห็นเสือกมา
เออดึงลงเลย โอ้กระสอบจีกเลยเนาะ เออมัดส้นของมัน
ใส่เสือกหัน
เด้เสือกสีเหลืองเออ มัดให้ดีๆได้
เออ
แกะออกแกะออก ให้น้องซ้ายแกะออกอยู่ลุ่มฮะ
เออจบไอ้อันเต็ม
ก็ยังกระสอบไปก่อน
นี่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 
นี่นี่นี่ นี่
แกะออกแกะออก เออ เหลืออีกกระสอบสุดท้าย อันนี้กระสอบโปรเต็ม ปิดไว้เลยหัวฮะ ถือว่าสำเร็จเรา
Ada tiga.
เอากระสอบมันลง
Oi.
ความจริงถ้าว่าเวียดมามื้อนี้นี่เราจะบ่ต้องเฮ็ดแบบนี้ดอก แต่เราย้านว่าคนเวียดบ่มาเนาะต้องได้เฮ็ดไว้ เอาไป ทอด เออ
Ngacak kasap aja. Try. Dadau. Eh, uh, hai. Ano ko? Ano sa pangaway? Ayo. Nak do kawai
ยากขึ้นอะดู
แยกแกม
มัดไว้แบบนี้บ่ให้กระสอบมันมันกิ้งลง โอเคไม่แต่เขาจะเอาผ้าบัดโปกไว้เลย เอาน้องแยก ดึงดึงดึง เอาเสือกมามัดไว้ผ้าบัดเพื่อป้องกันเวลาลมพัดบ่ให้ผ้าบัดนี่มันปลิวไป คือตอนนี้เราก็ปกไว้เรียบร้อยเนาะกระสอบมันมีแต่เราทาเบิ่งคนเวียดสิมาหรือบ่เนาะตอนนี้ก็เวลาสิบเอ็ดโมงแล้วเนาะแต่บ่เห็นคนเวียดมาเนาะสงสัยน่าจะบ่มาเนาะถ้าว่าบ่มามื้อนี้ก็รอท่ามื้ออื่นหรือว่ามื้อต่อไปเนาะงัวจำนวนนี้แหละที่มักมากินมันเฮาเฮ้ยเราจะไล่ให้มันย่างกลับบ้านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอิฐหันเฮากองไว้อยู่นี้กระสอบมันเฮาเพราะว่าเฮาปล่อยมันแต่เทิงเนาะ จากหัวของเฮา แต่งัวเอาไปกินได้สามกระสอบเนาะอยู่นี่ ก็เลยเฮาตัดสินใจย้ายอีกเนาะ จากที่นี่ไปไว้บอนที่มีหน้าผานี้เนาะ แล้วก็เฮาเฮ็ดหัวพร้อมเนาะ ทมิดหันเฮาเฮ็ดหัวแบบธรรมดาเนาะ คิดว่ามันบ่กล้ามาแล้วเนาะ แต่ว่ามันมากินได้อีกเนาะ มันกินได้สองกระสอบอีก พอดีเฮามาเฮ็ดหัวสุดนี้ให้มันคักกว่าเก่าอีก เห็นบ่ทุกคนสังเกตเบิ่งนี่นี่นี่บอนที่มันย่างขึ้น ก่อนที่มันจะเอาไปกินมันของเฮา มันย่างขึ้นทางนี้แหละเนาะ มันขึ้นไปกิน เอาไว้อยู่นี่นี่มันได้กินเทื่อนึงอีก รวมที่งัวได้กินนี่สองครั้งเนาะ แล้วก็รวมทั้งหมดห้ากระสอบที่มันได้กิน โอ้ย มันแหงบ่หลายนี่งัวอีก เอามากิน เฮารอท่า สามสี่วัน คนเวียดบ่มาเอา เพราะว่าเฮาโทรถามคนเวียดหัน แล้วว่ารถเพเนาะ ก็เลยมาบ่ได้ เฮาก็บ่จักสิเฮ็ดนั่นแหละ มีแต่ปะไว้แบบนี้เนาะ เวียดมามื้อใดจึงค่อยขาย เห็นบ่หอยของมันเนาะ เวลามันขึ้นกินอยู่นี่ นี่กระสอบมันนี่ส่วนเฮาไว้อยู่นี่มันมากิน กระสอบที่มันได้กินอันนี้นี่แม่นพ่อได้มาเห็นส่วนมันกินเนาะ ถ้าว่าเฮาบ่เห็นเนี่ยมันได้กินหลายกว่านี้ แต่ว่าบังเอิญพอได้มาเห็นก็เลยมันได้กินส่ำนี้ แล้วก็พ่อก็ไล่ให้มันนี่เลย พอมาเอิ้นเฮาอีกมาเฮ็ดหัวเนาะ ป้องกันไว้ ถ้าบ่ดังนั้นนี่เบิดเลยเนาะ มันกิน เฮาเอาหินมาเต็งใส่ตามส้นผ้าบัด แต่ว่ามันก็ดึงขึ้นผ้าบัดเนาะ แล้วก็มันกินเข้าไป นี่ทุกคนเห็นบ่ ติดค้นของมันเนาะ นี่ โอ้ย เมื่อยแห้งเนาะ ย้ายไปย้ายมาบ่อนที่เฮาเก็บเมียนมันเนาะ ຮົ້ວທີ່ເຮົາເຮັດນີ້ກໍແໜ້ນດີເນາະ ແຕ່ວ່າງົວນີ້ມັນຊູຊີເນາະ ຄວາມມັນຈະກິນມັນເຮົາ ອັນນີ້ລົງລຸ່ມກໍແມ່ນເຫວເນາະ ແຕ່ມັນຊູຊີ ງົວທີ່ເຮົາໄລ່ໃຫ້ມັນໜີເມື່ອກີ້ນີ້ ມັນຢູ່ໃກ້ໆອັນກະສອບມັນທີ່ເຮົາໄວ້ເນາະ ບางที่ถ้าว่าเฮาบ่มานี่ มันจะขึ้นไปกินเนาะ งัวหลายโตนี่มันสามารถขึ้นได้อันหัวเนาะ แบบว่ามันอยู่มันอิงอิงไปอิงมาเนาะ เฮ็ดให้หัวของเฮานี่สามารถลบลงได้ มันก็สามารถขึ้นเอาไปกินได้ งัวนี่มันฉลาดแล้วเนาะ เพราะว่ามันรู้จักแหละ อันนี้แม่นแนวที่ตัวเองกินเนาะ ถ้าว่าตั้งแต่แรกนี่เฮาไว้อยู่นี่นี่บ่เป็นหยัง เฮาเฮ็ดหัวดีๆเนาะ แต่เฮาไว้อยู่แคมทางอยู่ลุ่มหั้น คิดว่าคนเวียดมาเนาะ แต่ว่าคนเวียดบ่มาก็บ่จักสิเฮ็ดแบบใดอีก โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิบ่ได้ถ่ายอีกจนฮอดเฮาขายเนาะ เพราะว่าคลิปนี้เฮาก็ถ่าดนแล้วเนาะ สี่ห้าวันเนาะ มีแต่เฮาจะจบลงอยู่นี่ก่อนเนาะ สำหรับคลิปที่เฮาจะเอามันไปขายเนาะ เพราะว่าคนเวียดบ่มาเนาะ ถ้าว่าคนเวียดมามื้อใดเฮาก็จะถ่ายคลิปอีกเนาะให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ ว่าเฮาจะได้รับผลเท่าใดแท้เนาะ เพราะว่าเฮาบ่แน่ใจว่าเฮาจะได้ขายหรือบ่เนาะ ย้านว่างัวเอาไปกินเบิดเฮาก็บ่ได้ขายเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงอยู่นี่เลยเนาะ ต้องขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแต่ต้นจนจบ ถ้าบ่อยากพลาดผลงานการเคลื่อนไหวของข้อยก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งเนาะ เพื่อมีคลิปใหม่ๆก็จะได้ชมอีกครั้งเนาะ จะได้ก็ขอขอบใจ พี่ๆ เอฟ ซี เบิดสู่คู่สู่คนเนาะที่คอยเติมเต็มให้กำลังใจมาตลอดเนาะ ขอบใจหลายๆ